บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดินแดนนอกกฎหมาย ตอนล่าสุด แผนของเจียงเฉินเขาไม่ได้พูดเขามองไปที่ทางจูจูและกล่าวว่า จูจูโลกแห่งการเล่นแร่แปรธาตุนี้กำลังจะกลายเป็นสถานที่ที่ถูกและผิด คุณออกไปก่อนกลับไปที่อาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงและรอฉันในอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง หลังจากนั้นไม่นานพันฉันจะกลับมาเจียงเฉิน อัญญประกาศคู่จุดจุดจุดทางจูจูมองไปที่เจียงเชนและพูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง ฉันไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ไม่เข้าใจอะไรเลยในตอนนี้ฉันเป็นคนเข้มแข็งและฉันได้บรรลุถึงจักรพรรดิเสมือนของเก้าภัยพิบัติแล้วและฉันคือสวรรค์และโลกศิลปะช้างสี่ตัวต่อให้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ฉันก็ไม่กลัวฉันสามารถอยู่และช่วยเหลือคุณได้ ความตั้งใจเดิมของทางจูจูคือการช่วยเจียงเชนตั้งแต่เริ่มต้นเกรทซัมเมอร์จนถึงหายนะของมนุษยชาติในปัจจุบันเติบโตขึ้นมาจนถึงตอนนี้ เธอแค่หวังที่จะต่อสู้เคียงข้างกับเจียงเฉิน แม้ว่าเธอจะตายเธอก็จะตายด้วยกันเจียงเชนดูเคร่งขรึมและพูดว่าฉันพบว่าพิวพาวิเลียนนี้ไม่ใช่พิวพาวิเลียนที่เรากำลังมองหาฉันไม่ต้องการสนใจแบล็ค เทมเพิลแต่จักรพรรดิจิงฮงเดาว่าแบล็คเทมเพิลอาจมีจุดมุ่งหมายเราฉันวางแผนที่จะอยู่ต่อฟังฉันนะเธอออกไปก่อนไปถามที่พิวพาวิเลียนต่อไปและถามเกี่ยวกับ Pill of God บรรพบุรุษ เราเหลือเวลาไม่มากแล้วหนึ่งแสนปีดูเหมือนนานมากแต่สำหรับผู้ฝึกตนที่ทรงพลังในชั่วพริบตาเมื่อได้ยินคำพูดของเจียงเชนทางจูจูพยักหน้า ตกลงฉันจะออกไปก่อนเจียงเชนก็มองไปที่ทางเซียนและกล่าวว่าคุณกลับไปกับแม่ของคุณทางเซียนหันหลังให้เจียงเชนเหลือบมองไม่พูดอะไรเพียงพยักหน้าเบาๆในที่สุดฉันก็ได้พบคุณ คราวนี้ฉันพักอยู่สักพักทางจูจูกล่าวเธอเพิ่งเห็นเจียงเชนแต่เธอไม่ต้องการแยกจากกันแบบนี้อืมเจียงเฉินพยักหน้าเป็นการยากที่จะพบกันและถ้าเขาจากไปเช่นนี้ เขาก็ไม่อยากจากไปเช่นกันต่อไปทางจูจูพักที่แดนแมนชั่นชั่วคราวในขั้นต้นเจียงเชนวางแผนที่จะออกจากคฤหาสน์แดนทันทีและไปที่ซากปรักหักพังของเทียนหวงแต่เมื่อชูชูมา เขาก็วางแผนที่จะไปกับชูชูชั่วขณะหนึ่งในเวลาต่อมาเจียงเชนได้อยู่กับชูชูและทั้งสองก็แยกทางกันเป็นเวลาหลายปีตามคำกล่าวที่ว่าการแต่งงานเล็กๆดีกว่าการแต่งงานครั้งใหม่ และความหลงใหลยังคงดำเนินต่อไปทางจูจูอาศัยอยู่เป็นเวลาสามเดือนสามเดือนต่อมาในบ้านทางจูจูหยิบดาบซิเว่ยดีวายซอสที่เจียงเชนมอบให้ก่อนส่งมอบให้กับเขาและกล่าวว่า ฉันจะให้ซิเว่ยดีไวซอสแก่คุณก่อนคุณอันตรายกว่าฉันในแดนพาวิเลียนและด้วยซิเว่ยดีไวซอสฉันก็โล่งใจเช่นกันนิดหน่อยเออเจียงเฉินนบยักหน้าและยอมรับดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ยทาง จูๆไม่ได้อยู่นานเกินไปแล้วหันหลังกลับ ดับเบิลยู ซุนและทางเซียนที่มาด้วยก็จากไปเมื่อมองดูทางจูๆออกไปเจียงเชนสูดหายใจเข้าลึกๆและบ่นว่าฉันก็พร้อมจะไปด้วยเช่นกันหลังจากที่ ทางจูๆและทางเซียนออกไปแดนฮวยและเทียนเทียนเมงก็เดินเข้าไปในสนามผู้อาวุโสท่านต้องการไปจริงๆหรือไม่ดันจือพูดอย่างไม่เต็มใจบนใบหน้าของเขานานแค่ไหนแล้วตั้งแต่งานใหญ่ของพิว พาวิเลียนของฉันหรืออย่างอื่นหลังจากที่งานพิวพาวิเลียนของฉันจบลงคุณจะกำลังมุ่งหน้าสู่สวรรค์แล้วซากปรักหักพังละเจียงเฉินยิ้มและกล่าวว่านี่ยังไม่ถึงอีกสองหรือสามพันปีเหรอ ยังมีเวลาอีกมากฉันจะกลับไปเมื่อฉันไปและฉันจะไปแน่นอนสามารถกลับมาได้ก่อนที่จะจัดงานแดนพาวิเลียนเจียงเชนยืนยันที่จะออกไปแต่แดนฮวยไม่มีทางเลือกแล้วฉันจะพาคุณออกไปด้วยตัวเอง ต่อไปภายใต้การนำของแดนฮวยเจียงเชนออกจากสกายซิตี้ แดนพาวิเลียนและแดนซิตี้ผู้อาวุโสระวังตัวด้วยแดนจือโบกมืออาจารย์ระวังฉันจะรอคุณที่พิวพาวิเลียนเทียนเทียนเมงโบกมือลาเจียงเชนเจียงเฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าโอเค เรากลับกันเถอะจากนั้นเขาก็หายตัวไปนอกเมืองแดนด้วยแสงวาบของร่างกายวินาทีถัดมาก็ปรากฏตัวขึ้นในอวกาศของมังมังจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพื่อประหยัดเวลาเจ้าควรช่วยข้าฉีกความว่างเปล่า และข้าจะเดินทางผ่านความว่างเปล่าเจียงเฉินกล่าวในขณะนี้ร่องรอยของพลังปรากฏขึ้นในคฤหาสน์อมตะและพลังนี้จมอยู่ในร่างกายของเจียงเฉินเจียงเฉินรู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลัง ขอบคุณจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หลังจากที่เจียงเฉินขอบคุณเขาเขาก็โบกมือและพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขาพลังนี้จมลงสู่ความว่างเปล่าต่อหน้าเขาและรอยร้าวก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า ร่างกายของเจียงเชนกระพริบและเขาก็เข้าไปในช่องว่างในช่องว่างหลังจากนั้นทันทีวอยฟิชเชอร์ก็ฟื้นมังมังลึกลงไปในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวมีดาวเคราะห์ร้างจำนวนมากที่ลอยอยู่ที่นี่ ซึ่งแต่ละดวงมีขนาดใหญ่มากและไม่ได้อยู่ภายใต้โลกแห่งการเล่นแร่แปรธาตุในความว่างเปล่านี้มีพลังรุนแรงมากมายและพลังเหล่านี้ก็กวาดล้างโดยประมาทโทรออก ในความว่างเปล่ามีรอยร้าวที่ว่างเปล่าปรากฏขึ้นชายหนุ่มรูปงามในชุดคลุมสีขาวเดินออกมาจากรอยแยกที่ว่างเปล่านี่คือเจียงเฉินทันทีที่เจียงเชนปรากฏตัวในความว่างเปล่าที่เปล่งประกายนี้ เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งบูม ในพื้นที่ห่างไกลสุดขีดมีเสียงคำรามดังสนั่นเมื่อเสียงระเบิดดังกึกก้องท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่มืดมิดก็สว่างเป็นสีแดงเจียงเฉินตามจ้องมองของเขาและในสถานที่ห่างไกลสุดขั้ว ดาวเคราะห์ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ก็ระเบิดและการระเบิดทำให้เกิดพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งพลังนี้เปรียบได้กับกำลังเต็มกำลังของจักรพรรดิผู้ทรงพลังหนึ่งวันแม้ว่าเจียงเชน จะถูกแยกจากกันด้วยระยะทางที่ไกลมากแต่เขาก็สามารถรู้สึกได้ถึงคลื่นอากาศที่น่าสะพรึงกลัวพัดเข้ามาและภายใต้คลื่นลมที่พัดผ่านร่างกายของเขายังคงสั่นอยู่ในท้ายที่สุดด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา เขาแทบจะไม่สามารถต้านทานพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากการระเบิดของดาวเคราะห์ดวงนี้มันเป็นสถานที่ที่แปลกจริงๆการแสดงออกของเจียงเชนค่อนข้างเคร่งขรึม ดินแดนต้องห้ามที่รกร้างบนสวรรค์เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อันตรายที่สุดในอาณาจักรที่สิ้นหวังและแม้แต่โรงไฟฟ้าระดับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่กล้าที่จะบุกเข้าไปโดยง่ายเจียงเฉินมองไปรอบๆภายใต้การอุปถัมภ์ของเขามีดาวเคราะห์ร้างมากมายในบริเวณนี้ดาวเคราะห์บางดวงถูกทำลายและเหลือเพียงครึ่งเดียวบ้างก็สมบูรณ์แต่แฝงไปด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ใบพัดลมที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นเป็นระยะระยะใบพัดลมเหล่านี้ฉีกความว่างเปล่าออกจากกันทำให้ความว่างเปล่านั้นไม่เสถียรและความปั่นป่วนที่ว่างเปล่านับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นเจียงเฉินระวัง สถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดาแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จิงฮงในคฤหาสน์อมตะก็ออกคำเตือนข้าสัมผัสได้ว่าที่นี่มีพลังพิเศษหากข้าสัมผัสได้ถูกต้องในสมัยโบราณมีเทพเจ้าบรรพบุรุษอยู่ที่นี่จริงๆคำเตือนของจักรพรรดิจิงหงทำให้เจียงเฉินระมัดระวังมากขึ้นในขณะเดียวกันหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความร้อนรนบรรพบุรุษพระเจ้าเป็นจุดสุดยอดของการฝึกฝนที่รู้จักของเขาระดับของโรงไฟฝ่าตกต่ำลง ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนมีการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวที่นี่การอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองหรือสามพันปีความแข็งแกร่งของเขาจะไปถึงอาณาจักรแห่งทวยเทพอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสท่านวิเคราะห์ซูเหวินแล้วหรือยังเจียงเฉินถามจักรพรรดิจิงหงกล่าวว่าฉันได้วิเคราะห์แล้วเจียงเฉินรีบถามท่านได้อะไรมาหรือไม่จักรพรรดิจิงหงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ศึกษาซูเหวินอย่างลึกซึ้งนักและข้าพเจ้าเข้าใจได้เพียงความคิดทั่วไปหลังจากที่ข้าพเจ้าค้นคว้าและวิเคราะห์ในช่วงเวลานี้เนื้อหาที่บันทึกไว้ในม้วนหนังสือโบราณนี้คร่าวๆว่าในบริเวณนี้มี ในสถานที่ที่มีมนต์ขลังสถานที่แห่งนี้ไม่สามารถแม้แต่จะปกครองโดยดาวออฟเฮเวนกล่าวคือหลังจากเข้ามาในสถานที่นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรดาวออฟเฮเวนจะไม่รู้พูดง่ายๆก็คืออยู่นอกกฎหมาย มันเทียบเท่ากับโลกก่อนหน้าสถานที่ที่กฎหมายไม่สามารถจัดการได้หลังจากที่จักรพรรดิจิงหงกล่าวเช่นนี้เจียงเชนอาจเข้าใจได้สถานที่ที่แม้แต่ดาวออฟเฮเวน ยังควบคุมไม่ได้ก็เป็นสถานที่มหัศจรรย์อย่างแน่นอนแต่จักรพรรดิจิงหงกล่าวต่อ ข้าวิเคราะห์เพียงสิ่งเหล่านี้เท่านั้นและข้าไม่ได้ค้นคว้าเรื่องอื่นๆเลยและข้าจำเป็นต้องศึกษาและทำความเข้าใจพวกมันอย่างช้าๆบทที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความก้าวหน้าข้อตอนล่าสุดคำวิเศษบนม้วนหนังสือโบราณตระกูลอุยังได้ศึกษามาหลายยุคแล้วแต่พวกเขาไม่สามารถหาสาเหตุได้ดังนั้นพวกเขาจึงขายมันจักรพรรดิจิงหงจำภาษานี้ได้เพราะเขาใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไปหาซากปรักหักพัง อย่างไรก็ตามแม้แต่จักรพรรดิจิงหงก็ยังเข้าใจและไม่เชี่ยวชาญมากนักตอนนี้เขาแปลได้เพียงข้อมูลด้านเดียวและเขาไม่รู้รายละเอียดเจียงเฉินไม่รีบร้อนตราบใดที่จักรพรรดิจิงหงอยู่ที่นั่น ไม่ช้าก็เร็วคำบนม้วนกระดาษโบราณก็จะถูกแปลเจียงเชนมองดูดาวเคราะห์ที่พังทลายอยู่ข้างหน้าเขาและถามว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้ข้าควรไปที่ใดจากคฤหาสน์อมตะเสียงของจิงฮงเดอะเกรท ก็ดังขึ้นไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตามบริเวณนี้คือซากปรักหักพังของเทียนหวงซากปรักหักพังของเทียนหวงไม่ใช่ดาวเคราะห์แต่เป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว จุดประสงค์ของการมาเยือนครั้งนี้ของคุณคือประสบการณ์เป็นหลักเพื่อการเพาะปลูกและเพื่อปรับปรุงคุณ การเพาะปลูกทุกที่เหมือนกัน โอเค เจียงเฉินนบยักหน้าเขามองไปรอบๆและเห็นโลกที่ถูกทำร้ายและถูกทอดทิ้งอยู่ข้างหน้า โลกถูกแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งหายไปนานหลายปีในประวัติศาสตร์ และอีกครึ่งที่เหลือกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เจียงเฉินก้าวไปบนความว่างเปล่า ก้าวไปข้างหน้าและปรากฏตัวขึ้นในสถานที่ที่เขาถูกทุบ เขาพบว่าร่องรอยของการถูกสับนั้นเรียบร้อยดี เขาอดไม่ได้ที่จะตบปาก ในสมัยโบราณที่แห่งนี้เป็นโลกที่ใหญ่และเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ยิ่งระดับของโลกสูงเท่าใดพื้นที่ก็จะยิ่งมีเสถียรภาพมากขึ้นเท่านั้น และยากต่อการทำลายพื้นที่ตอนนี้โลกนี้ถูกตัดขาดทันทีแรงขนาดนี้ หลังจากตกใจในใจเขาก็ก้าวไปข้างหน้า เมื่อเขาก้าวเข้าไปในดินแดนนรกร้าง เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันรุนแรงและพลังอันรุนแรงนี้ก็ได้กวาดล้างไป และร่างกายของเขาก็ถูกกวาดออกไปโดยตรงและปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ มังแมนอีกครั้งยิ่งกว่านั้นพลังนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวแม้ว่าร่างกายปัจจุบันของเขาจะก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งทวยเทพแล้วมันก็จะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆมีรอยแผลเป็นบนพื้นผิวของร่างกาย และเลือดจะยังคงไหลล้นมันน่ากลัวเจียงเฉินตกใจไม่ใช่การสูญเสียที่แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่กล้าก้าวเข้ามาในสถานที่นี้ง่ายๆและหากเขาปรากฏตัวในที่ใดๆเขาจะได้รับบาดเจ็บ เจียงเฉินสูดหายใจเข้าลึกๆร่างกายของเขาน่าทึ่งมากอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขากำลังฟื้นตัวด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและเขายังคงเดินหน้าต่อไปคราวนี้เขาระวังตัว เข้ามาใกล้โลกที่แตกสลายนี้อีกครั้งยืนอยู่บนดินที่รกร้างพลังอันรุนแรงแผ่ซ่านเข้ามาแต่คราวนี้เขาระวังตัวและไม่ถูกกวาดออกไปถึงกระนั้น เขาก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังอันรุนแรงของโลกที่ถูกทอดทิ้งนี้ได้เขาอดไม่ได้ที่จะนำดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ยออกมาและเปิดใช้งานซิเว่ยดีวายซอสพลังเวทมนต์ถูกเปลี่ยนเป็นซิเว่ยดีวายซอส พลังนี้ยืนอยู่ต่อหน้าเขาและปิดกั้นพลังรุนแรงของโลกที่ถูกทอดทิ้งนี้เจียงเฉินก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆในไม่ช้ามันก็ลึกเข้าไปในโลกที่ถูกทอดทิ้งนี้ในโลกนี้ไม่มีพืชและสิ่งมีชีวิตหูหู ลมพัดหวีดหวิวลมแรงพัดพาแผ่นดินอย่างต่อเนื่องม้วนตัวเป็นฝุ่นยาวท้องฟ้าฟ้าร้องและฟ้าผ่าพลังลึกลับบางอย่างปรากฏขึ้นฉีกความว่างเปล่าอย่างต่อเนื่องทำให้ความว่างเปล่าปรากฏรอยร้าวตลอดเวลา และในรอยแยกที่ว่างเปล่าแปรเปลี่ยนเป็นพลังประหลาดอย่างต่อเนื่องทำลายโลกที่ถูกทอดทิ้งนี้อย่างต่อเนื่องสภาพแวดล้อมที่นี่รุนแรงเกินไปอาณาจักรเต๋าศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะยืนหยัดเนื่องจากความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจียงเชนได้มาถึงขอบเขตของวิถีแห่งสวรรค์ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาจึงไม่สามารถต้านทานพลังของโลกที่ถูกทอดทิ้งนี้ได้ และเพียงแค่อาศัยพลังของซิเว่ยดีวายซอเท่านั้นที่เขาสามารถต้านทานได้อย่างไม่เต็มใจเชียงเฉินจากคฤหาสน์อมตะเสียงของจักรพรรดิจิงหงดังขึ้น แม้ว่าสภาพแวดล้อมที่นี่จะรุนแรงแต่ก็มีพลังที่รุนแรงองค์ประกอบทั้งห้ากลับกันและสามารถดูดซับพลังใดๆก็ตามนี่เป็นที่ที่ดีในการฝึกฝนคุณสามารถหามันได้มาฝึกกันที่ที่หนึ่งกันเถอะเอ็นเจียง เชนพยักหน้าเขาไปต่อไม่นานฉันก็มาถึงยอดเขาภูเขานั้นแข็งแกร่งและแม้ว่าโลกจะเต็มไปด้วยพลังที่รุนแรงแต่ก็ไม่สามารถทำลายภูเขาได้เจียงเฉินนั่งไขว่ห้างอยู่บนยอดเขาจิตใจของเขาเคลื่อนไหว พลังอมตะของธาตุทั้งห้าในร่างกายเปลี่ยนไป จากนั้นแหล่งกำเนิดของธาตุทั้งห้าก็เปลี่ยนไป และแหล่งกำเนิดของธาตุทั้งห้าก็รวมตัวกัน ด้านบนของหัวของเขารูปแบบการพลิกกลับเคลื่อนไหวในทันที และด้วยการหมุนของรูปแบบการพลิกกลับพลังรุนแรงทั้งหมดที่อยู่รอบๆมันถูกดูดซับเข้าสู่รูปแบบการพลิกกลับห้าองค์ประกอบกลั่นกรองและในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดเจียงเชน ไม่ได้ฝึกฝนอย่างจริงจังมาเป็นเวลานาน ทันทีที่เขาฝึกฝนเขาก็สัมผัสได้ถึงการพัฒนาพลังอมตะของเขาอย่างชัดเจน ในโลกนี้พลังแห่งความบ้าคลั่งนั้นน่ากลัวเกินไป และพลังของเจียงเชน ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจักรพรรดิจิงหงก็รู้ว่าเจียงเฉินต้องการเวลาในตอนนี้ เขาโบกมืออย่างไม่เป็นทางการและตั้งค่ารูปแบบเวลาทำให้เจียงเชนสามารถฝึกฝนในรูปแบบเวลาได้ จักรพรรดิจิงหงเชี่ยวชาญหมื่นวิธี และทรงมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงวิถีแห่งเวลา รูปแบบที่เขาวางไว้เป็นการส่วนตัวทำให้เวลาผ่านไปช้าลง วันหนึ่งในโลกภายนอกและหนึ่งปีในอาเรเจียงเชน เงียบเมื่อความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น ก่อนที่เขาจะรู้ตัวอาณาจักรของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรสวรรค์ที่ ยี่สิบห้า แล้วและพลังที่เขาดูดซับนั้นรุนแรงเกินไป ส่งผลให้เกิดพลังที่บริสุทธิ์มาก และไม่จำเป็นต้องกดขี่อาณาจักรเลย หลังจากไปถึงจุดสูงสุดของระดับที่ ยี่สิบห้า ของเต๋าอมตะ เขาเลือกที่จะฝ่าฟันเข้าไปทันทีที่อาณาจักรแตกสลายตราประทับในร่างกายก็ปรากฏขึ้น ผนึกปิดกั้นเส้นเมริเดียนของทั้งร่างกายและปิดกั้นพลังของทั้งร่างกาย พลังที่เจียงเชนสามารถใช้ได้มีเพียงเล็กน้อยและเขากระตุ้นพลังเล็กน้อยเพื่อโจมตีผนึกในร่างกายของเขา ดังคำกล่าวที่ว่า น้ำหนึ่งหยดสามารถเจาะหินได้ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องของเจียงเชนตราประทับแรกถูกทำลายและพลังที่เขาสามารถใช้ได้ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เวลาผ่านไปอย่างเงียบๆในชั่วพริบตาเจียงเชน ได้ฝึกฝนรูปแบบนี้มานานกว่า สามร้อย ปี โลกภายนอกผ่านไปไม่ถึงปีหลังจากฝึกฝนนักพรตมานานกว่า สามร้อย ปีในที่สุดเขาก็ทะลวงผ่านอาณาจักรและอาณาจักรของเขาก็มาถึงอาณาจักรสวรรค์ที่ ยี่สิบหก ของอิมมอร์ทัลดาว หลังจากทะลวงผ่านอาณาจักรอีกครั้ง เขารู้สึกว่าบาเรียที่ปกคลุมอยู่บนท้องฟ้าเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆเขารู้ว่าเมื่อปราการเหล่านี้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แล้ว เขาจะสามารถเข้าใจเต๋าที่แท้จริงได้ ในเวลานั้นแม้ว่าเขาจะเข้าสู่อาณาจักรแห่งทวยเทพแล้วก็ตาม การเข้าสู่ขอบเขตของดีวายดาว เท่านั้นที่สามารถถูกมองว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างไม่เต็มใจเรียก หลังจากทำลายกระจกเจียงเฉินก็สูดหายใจเข้าลึกๆมองไปที่รูปแบบผกผันห้าองค์ประกอบที่หมุนอยู่เหนือศีรษะของเขาอย่างต่อเนื่องและอดไม่ได้ที่จะอุทานว่ารูปแบบผกผันห้าองค์ประกอบนั้นน่าทึ่งมาก ถ้าทั้งห้ากลับกันและพวกเขาดูดซับพลังระหว่างสวรรค์และโลกอย่างบ้าคลั่งมันเร่งการปรับปรุงอาณาจักรของฉันอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ต้องขอบคุณการสร้างเวลาของจักรพรรดิจิงฮงไม่เช่นนั้นก่อนการประชุม พิวพาวิลเลียนแม้ว่าฉันจะมีรูปแบบผกผันห้าองค์ประกอบและต้องการบุกเข้าไปในดินแดนแห่งวิถีแห่งสวรรค์ก็ยากพอๆกับท้องฟ้าหลังจากทำลายกระจกแล้วเขาก็ไปถึงอาณาจักรสวรรค์ที่ยี่สิบหกของอิมมอร์ทัลดาว และเขาก็เข้าไปใกล้ดูขอบเขตของดีวายดาวความปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ